สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เออร์ลิง ฮาแลนด์แนวรุกแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกตอนนี้แซงหน้าคิเลียน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์ฟุตบอลเบนช์มาร์กเว็บไซต์เกี่ยวกับสถิติฟุตบอลได้จัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่าประเมินสูงสุดในโลกในขณะนี้ ซึ่งปรากฏว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์คว้าอันดับหนึ่งไปครอง ด้วยค่าตัวประเมินที่ 198.1 ล้านยูโร จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงซีซั่นนี้ที่ยิงไปแล้ว 60 ประตูจาก 65 นัดรวมทุกรายการ ทั้งนี้มูลค่าฮาแลนด์เหนือกว่าเอ็มบัปเป้แนวรุกของเปแอสเชที่มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 167.7 ล้านยูโร รวมถึงวินิซิอุส จูเนียร์ปีกของเรอัลมาดริดที่รั้งอันดับ 3 ที่มูลค่า 163.5 ล้านยูโร ขณะที่นักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปีที่มีค่าตัวสูงสุดเป็นจูดเบลลิงแฮมกองกลางของเรอัลมาดริดที่ถูกประเมินมูลค่าอยู่ที่ 153.9 ล้านยูโรมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มานูเอล คันจีประกันหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้ว่าการดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์นี้ไม่ใช่งานง่ายแน่นอน พร้อมระบุว่าบรรยากาศภายในทีมตอนนี้ค่อนข้างเครียดหลังแพ้มา 2 นัดติด มานูเอล คันจีกองหลังชาวสวิสของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าทีมตนจะต้องเจอกับบททดสอบที่ไม่ง่ายอย่างแน่นอนสำหรับเกม premierleague อังกฤษนัดที่ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมรับมือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้โดยมานูเอล คันจีได้กล่าวเอาไว้ว่ามันไม่ง่ายแน่ๆ เพราะพวกเขาเล่นฟุตบอลแบบเดียวกับเรา ซึ่งทำให้เราไม่สามารถคุมเกมได้เยอะๆ เหมือนหลายนัดที่ผ่านมา และอาคันจียังยอมรับว่าบรรยากาศภายในทีมตอนนี้ตึงเครียดพอสมควร เราแพ้มาติดๆ2นัดใน premierleague ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคย และคุณก็สามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวทีมเรา ซึ่งไม่ใช่บรรยากาศที่ดีนัก ดังนั้นเกมนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ตอบสนองผลงานอันเลวร้ายต่อหน้าแฟนบอลของเรา มานูเอล คันจีกล่าวปัจจุบันแมนซิตี้แชมป์เก่ารั้งอันดับ 3 ในตารางคะแนน premierleague โดยมี 18 แต้มจากการลงแข่ง 8 นัด ตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมจ่าฝูงและอาร์เซนอลทีมอันดับ 2 2 แต้ม ส่วนไบรตันอยู่อันดับที่ 6 มี 16 แต้มจาก 8 นัด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึก premierleague อังกฤษ ล็อกเป้าทายาทที่จะสืบทอดตำแหน่งของตนในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการเปิดเผยของเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำในเมืองผู้ดีกุนซือชาวสเปนิชสร้างผลงานดีมีคุณภาพให้กับทัพเรือใบสีฟ้านับตั้งแต่ย้ายเข้ามากุมบังเหียนปี 2016 โดยนำทีมประสบความสำเร็จมากมายทั้งแชมป์ลีก 5 สมัย คาราบาวคัพ 4 สมัย FA คัพ 2 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ที่สำคัญเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายังสร้างประวัติศาสตร์พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์อีกด้วย อย่างไรก็ตามไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกรา เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่กวาร์ดิโอลาจะอำลาต้นสังกัดเมื่อหมดสัญญาในปี 2025 ด้วยเหตุนี้ทำให้มีการคาดการณ์กันว่า คนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งของเขาอาจจะเป็นมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลหรือแวงซองกอมปานีนายใหญ่เบอร์ลี่ 2 ลูกศิษย์ของเป๊ป โดยเดอะเทเลกราฟได้เปิดเผยว่ากวาร์ดิโอลาได้บอกกับ 3 นักเตะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนขณะที่เดินเข้าไปในอุโมงค์หลังจบเกมที่ทั้งสองทีมปะทะกันเมื่อเดือนพฤษภาคมว่า อยากได้โรเบโต เดเซบี้กุนซือชาวอิตาเลียนเข้ามากุมบังเหียนแทนตนในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ทั้งนี้เดเซบี้ซึ่งสร้างผลงานสุดยอดนำไบรตันเข้าไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร เคยออกมายอมรับว่าตนชื่นชมการทำงานของกวาร์ดิโอลาอย่างมาก และยกย่องให้เขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีอิทธิพลกับตนมากๆในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือของแมนซิตี้ตอบได้อย่างน่าสนใจสำหรับประเด็นใครสมควรได้รางวัลบัลลงดอร์ปี 2023 ระหว่างฮาแลนด์กับเมสซี่ พร้อมให้เหตุผลอย่างละเอียด เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าเครื่องจักรสังหารของทีม และลีโอเนลเมสซี่ยอดแข้งชาวอาร์เจนไตน์ที่ปัจจุบันค้าแข้งที่ประเทศสหรัฐกับอินเตอร์ไมอามี่ต่างสมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2023 ทั้งสองคนถูกมองเป็นตัวเต็งที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ปี 2023 โดยฮาแลนด์กระทุ้ง 52 ประตูจาก 53 นัด ช่วยให้ทีมเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์ด้วยการกวาดแชมป์ premierleague เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองสุดยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา ส่วนเมสซี่มีผลงานชิ้นโบแดงกับการพาทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีก่อน ถึงแม้ใจจริงกวาร์ดิโอลามองว่าฮาแลนด์สมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ แต่ก็ยอมรับว่าเมสซี่มีโอกาสได้รางวัลอันทรงเกียรติดังกล่าวมาครองเป็นสมัยที่ 8 เช่นกัน โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าผมพูดมาตลอดว่าบัลลงดอร์สมควรแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งยกให้เมสซี่ไปเลย อีกส่วนหนึ่งให้เป็นของผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งแน่นอนฮาแลนด์สมควรได้ เราได้ทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลก่อน และเขาก็ทำประตูได้อย่างมหาศาล สำหรับเมสซี่นั้นฤดูกาลที่ห่วยแตกสุดสำหรับเขาอาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆเลยก็ได้ ดังนั้นผมว่าทั้งสองต่างสมควรได้รางวัลบัลลงดอร์ถ้าให้พูดตามความจริง ผมอยากให้ฮาแลนด์ได้ เพราะเขาช่วยให้เราประสบความสำเร็จ แต่เมสซี่ได้แชมป์เวิลด์คัพนะสิ เป๊ป กูดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรแมนซิตี้แจ้งมูลค่าของชูอัลกันเซโลให้บาร์เซโลนารับทราบแล้ว หากทีมอาซูกรานาต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะเดริโอสปอร์ตรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแมนซิตี้ได้แจ้งให้บาร์เซโลนาทราบว่าหากทีมอาซูกรานาจะเซ็นสัญญาถาวรกับชูอัลกันเซโลต้องใช้เงิน 50 ล้านยูโร ในขณะที่ทีมยักษ์ใหญ่กาตาลุญญาตั้งงบไว้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น บาร์เซโลนาดึงกานเซโลมาจากแมนซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี โดยไม่มีออปชั่นเซ็นถาวร หากทีมอาซูกรานาต้องการทำข้อตกลงระยะยาวกับฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสก็ต้องเจรจากับทีมเรือใบเท่านั้น ตามรายงานระบุว่าแมนซิตี้ได้แจ้งให้บาร์เซโลนาทราบว่าพวกเขาตั้งค่าหัวกันเซโลซึ่งยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2027 ที่มูลค่า 50 ล้านยูโร และจะไม่ยอมลดราคาต่ำกว่านั้น ขณะที่ทีมบาร์เซโลนาตั้งงบสำหรับการเซ็นสัญญากับแบ็คขวาวัย 29 ปีได้เพียง 25 ล้านยูโรรวมโบนัส ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับทีมยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญาในการดึงนักเตะมาร่วมทีมแบบถาวร มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา BBC สื่ออังกฤษรายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA กำลังพิจารณายกเลิกเกม FA คัพรอบ 3 และรอบ 4 นัดแข่งใหม่ เช่นเดียวกับฟุตบอลลีกอังกฤษหรือ EFL ที่จะปรับเปลี่ยนรอบชิงชนะเลิศที่เตะ 2 นัดเหย้าเยือนของรายการคาราบาวคัพการยกเลิกเกมแข่งใหม่หรือเกม replay ของรอบ 3 และรอบ 4 FA คัพเท่ากับว่าการหาทีมชนะจะรู้ผลภายใน 90 นาทีหรือ 120 นาที หรือการดวลจุดโทษ และจะเปิดทางให้เกมรอบ 5 กลับมาแข่งกันใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ตามเดิม ขณะที่ EFL ครับหรือตามชื่อสปอนเซอร์ปัจจุบันก็คือบอลคาราบาวครับจะปรับเปลี่ยนรอบชิงชนะเลิศมาแข่งเกมเดียวรู้ผล และน่าจะหาสนามกลางใช้ในการแข่งขันแทน ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงปฏิทินฟุตบอลภายในประเทศ เป็นผลมาจากแรงกดดันจากการขยายตัวของเกมฟุตบอลยุโรป แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ โดยสัญญาลิขสิทธิ์ทีวีจะเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาล 2025-2026 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ